มาแล้วครับมาแล้วครับผ้าคลุมไหล่ครับ <laughs> วันนี้วันพฤหัส ครับวันพฤหัสแล้ว ใครโชคดีบ้างครับ4 โมงแล้วลุงชัยก็รอลุ้นเหมือนกัน อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ ทอยกดอกนะครับทอยกดอกยกดอกลายลูกแก้ว เห็นไหมครับลายลูกแก้วสีเทา แล้วก็มีขีดขั้นเหลือง มีชายคลุยด้วย2 เมตรกว่า กว้าง60ปกตามปกตินะครับตามขนาดมาตรฐานของ ผ้าคลุมไหล่ อันนี้นะครับ สวย เหมาะ สำหรับ ตอนนี้จะเกษียณกันแล้ว ราคาก็ไม่สูงนะครับราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่หมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลข J6224 J6224 หรือจะดูในคลิปก็ได้ครับภาพนิ่งจะมีรหัสบอกนะครับหรือเอารูปลุงชัยให้ดูก็ได้ถ้าติดต่อทางไลน์ แล้วก็จะได้มีส่วนลดถ้าติดต่อทางไลน์นะจะลดให้ ถ้าติดต่อทางอื่นเรามองไม่เห็นว่ารูปมัน ผืนเดียวกันไหมรหัสผิดเพี้ยนไหมหรือลุงชัยสับเพ่ารหัสผิด ใช่ไหมครับเพราะปีนี้มันอายุมันชักเยอะ มันก็เลย หลงไปบ้างก็เลยต้องขอติดต่อทางไลน์สะดวกกว่าให้ได้เห็นรูปเดียวกันว่าใช่ไม่ใช่สวยไม่สวยอันนี้เห็นกันชัดๆเลย ชัดไหมครับ สีเทานะครับ นี่เป็นลายจริงเลยลายเหลืองนะครับลายเหลืองเป็นขีดๆลงมาเลยลายแท้แน่นอนเลย เห็นกันชัดๆเลย มีทั้งหมดมาวันนี้ก็เฉพาะผ้าคลุมไหล่ทั้งหมดเลย6ผืนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีสีอะไรอีกนะครับไปดูกัน ครับผืนที่2สำหรับวันนี้ สวยไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะออกเป็นสีครีม เห็นไหมครับสีเหลืองจะออกเลย นี้แสงมันมาจากข้างหน้าร้าน ช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ายโมง บ่ายแก่ๆแล้วนะครับแสงมันยังเปรี้ยงอยู่เลยผมไม่ได้เปิดไฟช่วยอะไรช่วยนะครับมันก็เลย สีจืดไปนิดนึงแต่ของจริงจะเป็นสีลัคเน่เนี่ยอันนี้เลยครับไม่แก่กว่านี้นิดนึงสีนะครับแก่กว่านี้นิดนึง เป็นสีที่ ซอฟๆเบาๆสีเหลืองนะครับ มีชายคุยเหมือนกัน2 เมตรเหมือนกันกว้าง30เหมือนกัน60เหมือนกันนะครับกว้าง60เหมือนกันถ้า30เนี่ยถ้า30เป็นผ้าพันคอมีอยู่แค่2ผืน ในโทนสีชมพู มีแค่2ผืนสำหรับผ้าคลุมไหล่ยังพอมีอยู่หมดล็อตนี้ก็คงจะไม่ได้เอาเข้ามาแล้วล่ะครับ เพราะว่า คนทอมัน ไม่ได้พบปะกันด้วยและอีกอย่างหนึ่งราคาก็ไม่นิ่งนะครับเราก็ไม่กล้าซื้อเข้ามา เพราะว่าต่างคนก็ต่างกลัวนะครับและลอกใหม่นะครับกลัว ใครที่ยังไม่ฉีดยาหรือฉีดแล้วก็อย่าวางใจนะครับ ยังถือการปฏิบัติเก่าๆอยู่กินร้อนช้อนกลางล้างมือระยะห่างนะครับ ลมพัดโกรกได้ รับรองว่าไม่ติดแล้วก็อย่าไปพบปะ กันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะติดกันผืนที่2ก็ไปแล้วไปดูละเดี๋ยวไปดูผืนที่3ที่3นะครับ สวยไหมครับผืนนี้ ดูสิครับ เข้าท่าไหมผมว่าเข้าท่านะสวยสวยทีเดียว นะครับนี่สีเดิมๆเลยเห็นยังไงเห็นอย่างนั้นเลยนะครับเห็นยังไงเห็นอย่างนั้นเลย ดูสิครับ ปลายออกเป็นสีเปลือกไม้นะครับด้านนี้นะครับเป็นสีเปลือกไม้ มีชายครุยเหมือนกันขนาดเท่ากัน200นิดๆนะครับ200เซนคือ2เมตร กว้าง60เหมือนเดิมตามปกตินะครับทอยกดอกลูกแก้วลูกแก้วเป็นยังไงก็เห็นกันแล้วนะครับเห็นกันแล้ว เหมาะเลยทีนี้ใครชอบสีนี้ หวาน ที่เขาเรียกว่าสีอะไรพาสเทลแต่ว่ามันเป็นลายมันไม่ใช่เป็นสีพื้น สีพื้นเขาก็มากว้านออกไปแล้วงวดก่อน ครับหมดแล้วก็เหลืออยู่ เหลือที่เป็นลายอยู่เท่านั้นเองแต่สีพื้นจริงๆก็ไม่ใช่ว่าสวยแต่สำหรับความเห็นลุงชัยนะครับมันดูเรียบๆเกินไปถ้าอย่างนี้มันยังดูคลาสสิกกว่านะผมว่านะ นี่ถ้าเป็นผ้าชิ้นนะตัดเสื้อสวยจังเลยนะเป็นตัดเสื้อสวยจังเลย นี่ขนาดผ้านี่ตัดนี่มา หลายปีแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีนะครับดูสิครับเนี่ย จืดแล้วจืดอีกแต่ก็ยังสวยเป็นผ้าไหมแต่อันนี้ลุงชัยไม่ได้ใส่ผ้าซับในนะครับคือไม่ได้อัดผ้ากาวนะครับตัดเป็นผ้าเลยแต่มันจะยุ่ยได้ในบางส่วนมันจะยุ่ยได้มันจะแยกออกจากกันได้เพราะว่าเราดึงถ้าเราไม่ดึงก็ไม่เป็นไรมันก็จะไม่แยกออกจากกันเพราะผ้าทอดึงไม่ได้นะครับ ฉีกออกจากกันหมดนะครับ นี่ผืนที่3แล้วมาดูผืนที่4ผืนที่4ก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าสีจะซอฟต์กว่านี้อีกสีจะอ่อนกว่านี้อีกดูสิครับว่าสวยจริงไหม ผืนที่สี่ สีอ่อนกว่าเมื่อกี้นะครับอ่อนกว่าเมื่อกี้นิดนึง สวย ลองดูสิครับสวยจริงไหมนะครับ พอได้แสงปุ๊บมันจะจืด สวย ยาวเท่ากัน2 เมตรกว่าเหมือนกันมีนะมีชายคุยเหมือนกัน กว้างก็เท่ากันคือ60โดยประมาณ ทอยกดอกลูกแก้วยกลายลูกแก้วแล้วก็มัดหมี่เป็นสีนะครับมัดหมี่เป็นสีอันนี้ก็เป็นผ้าที่ เป็นสต็อกเมื่อปีที่แล้ว ก่อนโควิดครั้งที่หนึ่งจะเข้า นะครับ อันนี้ก็เหลืออยู่แต่ปีนี้ไม่ได้ซื้อเข้าเลยบอกตรงๆเลยนะเรียนทุกท่านลูกค้าตรงๆเลยปีนี้ไม่ได้หาเข้าเพราะว่า เนื่องจากว่าบางหมู่บ้านเราก็ไปไม่ได้นะครับเขาไม่ให้เข้า บางคนก็ยังจะรั้นจะมาเข้าไปขายของนะครับเห็นแก่ตัวนะครับลุงชัยไม่ไปหรอกครับเขาก็ไม่มาแล้วถ้าออกมาเขาก็ต้องไปกัก บริเวณอีก14 วันพวกเขานะครับในหมู่บ้านเขานะครับจะออกมาเมืองมาอะไรไม่ได้เลยนะครับ คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าผมก็ว่าดีนะโลกมันจะได้เบาๆไปหน่อยแต่คนเห็นแก่ตัวมันก็จะไปดันทุลังไปนะครับ ดังนั้นใครรู้ใครที่ อยากจะทำ อย่างนั้นก็อย่าไปทำเลยครับโรคมันติดต่อนะครับถ้ามันเป็นแล้วไม่เดือดร้อนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นแล้วมันเดือดร้อนก็ไม่หมด มันก็ต้องชั่งใจตัวเองหน่อยนะครับโตละนะครับ โตละเดี๋ยวมาดูผืนที่5ที่6กัน นะครับสีคล้ายๆกัน โทนสีเหลือง นะครับสีอันนี้เหลืองสว่างหน่อย จะเป็นลายเล็กๆครับเป็นลายเล็กๆขนาดก็เท่ากันนะครับทอยกลูกแก้วเหมือนกัน นะก็คือมาล็อตเดียวกันผ้ารุ่นนี้มาล็อตเดียวกันล็อตของปีที่แล้วปลายปีที่ก่อนประมาณกลางต้นปีไม่ใช่กลางปีประมาณต้นปีนะ ประมาณเดือน4เดือน5มาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าตอนนั้นมัน รู้สึกจะ มันหนักแล้วก็เบาแล้วก็หนักแล้วก็มันหนักอีกทีก็ปลายปีเลย นะครับแต่ว่าตอนที่ระหว่างกลางปีเดือน6มาเนี่ยจะเบาหน่อย ตอนนั้นโอ้โหแพ้ผ้าแย่งกันซื้อเลยนะครับมันแพงลุงชัยก็ซื้อไว้ได้นิดเดียวเองนะครับอันนี้ก็เหลือค้างสต็อกอยู่สำหรับผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอผ้าพันคอเหลือ2นะครับผ้าคลุมไหล่ยังเหลือเยอะอยู่แต่ว่าจะถูกใจถูกสีคุณหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่จะเอาสีเดียวๆไม่มีนะครับไม่มีเป็นสีอย่างนี้แล้วก็เป็นลาย กวางลาย สิงห์ลายอะไรมีนะครับเดี๋ยวจะลงในลำดับต่อๆไป เดี๋ยวไปดูผืนที่6กันผืนที่6นี่สีเหลืองกล้วยหอมเหลืองเข้มนะครับแล้วก็คาดลายเส้นใหญ่นิดหนึ่งไปดูกัน ผืนที่6สำหรับวันนี้ที่เตรียมมานะครับเห็นสีไหมครับถูกใจไหมครับ สีเหลืองกล้วยหอมแล้วก็มีเส้นลาย นะครับเส้นเป็นสีแดงนะครับ ออกสีแดง เนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเห็นละ กว้างยาวเหมือนเดิม นะครับ200ก็คือ2เมตรกว่าๆ2เมตรกว่าๆกว้างก็60ปกติมีชายคลุยใครชอบสีไหนใครชอบผืนไหนติดต่อลุงชัยทางไลน์ 0885909786 ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อทางไลน์จะมีส่วนลดให้ เพราะว่า ทางลูกค้า เขาเรียกอะไรอ่ะ อยากจะอุดหนุนเรา เราก็เลยลดให้นะครับเป็นพิเศษ ลดได้เท่าที่พอจะลดได้ก็ไม่มากนักหรือไม่น้อยนักประมาณนั้น นะครับ ลองดูนะครับ